สถานการณ์ล่าสุดนะครับขณะนี้ กำลังแตะชายฝั่งเวียดนามแล้วนะครับตอนนี้ ศูนย์กลางเนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนตลอดนะครับเอาสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยคิดว่าไปทางน่านเชียงราย นะครับเข้ามาแต่แน่นอนมันอ่อนกำลังลง จะเป็น depression หรือหย่อมก็ต้องติดตามนะครับแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอ่อนกำลังลงแล้วเนี่ยฝนจะไม่ตกหนัก เพราะว่ายิ่งอ่อนกำลังลงแล้วแช่ ตรงนี้มันจะเป็นประเด็นครับ เชียงใหม่เองเนี่ยขณะนี้เราจะเห็นว่าภาพเนี่ยเรายังมองว่าเมฆก็เพิ่งจะปกคลุม นะครับคือไทม์ไลน์ของมันจะเป็นอย่างนี้แน่นอนตอนนี้มันเข้าอีสานบนนะครับอีสานบนเป็นฝนเริ่มฝนตกหนัก นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยวันที่ คืนที่22วันนี้ จะเข้าน่านด้านน่านต้องเฝ้าระวัง นะครับเชียงราย นะครับเชียงใหม่ก็จะต้องเฝ้าระวัง พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้23จะตกหนัก นะครับทีนี้คำว่าตกหนักนี่หมายความว่าอะไรถ้าฝนสะสมเนี่ยนะครับ ตกทุกวันวันละ80 100 3วัน300เป็นไปได้ ใช่ไหมครับตรงนี้ที่เรากังวลคือฝนสะสม นะครับเพราะฉะนั้นก็สถานการณ์ยังคงเปลี่ยนแปลงในเชิงของเส้นทางพายุเท่านั้นเองนะครับ
อาจารย์ประเมินเรื่องของผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
คือ แต่ละแห่งเนี่ยผมคิดว่ามันเปราะบางต่างกัน นะครับถ้าริมแม่น้ำสายใหญ่นะครับเขาก็เตรียมพร้อมนะครับเช่นกรณีแม่น้ำปิงเนี่ยอย่างที่ท่านตีได้บอกไปมีการขุดลอกเนี่ยตอนนี้เขาก็พร่องน้ำให้เหลือประมาณ 40% แล้วนะครับแต่ บางสายน้ำนะบางแม่น้ำเนี่ยเช่นแม่น้ำน่านตอนนี้ มันเยอะ นะครับน้ำยังเยอะอยู่นะก็พยายามพร่องแต่ว่ามันเยอะเพราะฉะนั้น เสี่ยงสูงสุดเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้นน่าน นะครับตอนนี้นะที่เรามองตามมาที่เชียงรายกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์น่านเชียงรายจะตกเกือบ300นะเพราะฉะนั้นก็ แม่สายก็คงหลีกเลี่ยงได้ยากแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็แม่สายนี่มาเร็วมากไปเร็ว นะครับเพราะฉะนั้น การ monitor real time ตลอดเวลาก็มีความจำเป็นนะครับแต่ส่วนพื้นที่อื่นเนี่ย แพร่ อุตรดิตถ์นะก็ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ นะมีความเสี่ยงอยู่ วันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าต้องเฝ้าระวังวันที่22ก็คืออีสานบนน่านเชียงรายแล้วก็ตะวันตกก็คือตาก นะครับนะที่เรากังวลแต่พรุ่งนี้ก็กังวลทั่วประเทศเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ